ตามปกติธรรมดาละกะ ลูกเผิงลูกเทียน ลูกเผิงขุนเทียน เฮาก็มีการแต่งขัน ดอกไม้ขันหมักเบง ขันห้าขันแปดเฮานี่ล่ะ ขึ้นมือออกพรรษาหนึ่ง มือสงกรานต์หนึ่ง มือเข้าพรรษาหนึ่ง แต่งขันหมักเบ่งมาขึ้นค่ายใหญ่ไว้นำ ต่อค่ายยอดดอกไม้เฮา นี่ล่ะ ปกติกะจังซั่นล่ะ แต่งขึ้นเครื่องกิริยาบูชา เข้าพรรษากะแต่ง ออกพรรษากะแต่งสงกรานต์กะแต่ง เพิ่นพาแต่งจังซี่ครูบาอาจารย์ มันสิบ่ลืมบ่ละบ่หลวมแต่งขึ้น มันจังเข็ดจังคมคือครูบาอาจารย์ นั่นล่ะความหมาย กราบไหว้หาครูบาอาจารย์เฮา ไปกินโลดเด้อผู้สิกินข้าวต้มเด้ออัน ยา ขับโควิดเท่านี่มีผู้เฮ็ดบ่มีผู้กินบ่ล่ะ ดอกบักฮุงติ้งน่ะ ดอกบักฮุงสายน่ะ น้ำผึ้งเอาลงไปให้แล้วหาค้นหาได้ ขวดหนึ่ง เอาลงไปให้แล้ว น้ำผึ้งเอามาแต่ในค่ายพระธรรม <laughs> ถ้าน้ำผึ้งบ่ได้ไปปวดเอามาแต่ในค่าย เอาไปใส่ปั้น เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องให้ได้กิน อันนี้ยาตัวนี้มันดี ซุ่มเป็นแล้วกินซุ่มเป็นโควิดแล้วกินมันก็ขับออกมื้อหนึ่งสองมื้อมันก็เศร้าละ ซุ่มบ่เป็นก็กินขับโรคอื่นนำ รักษาโรคอื่นนำ ไปเบิ่งเอาเด้ออยู่หม่องพุ่นล่ะเพิ่นปั้นอยู่พุ่น อันผู้ใดสิเอา ยาตัวนี้มันดีอีหลียาสมุนไพรเฮา ปั้นนี่แซ่บปั้นซ่าเขียวผู้ใดได้กินแล้วยาม กินยาแล้วยามนี่บ่เข็ดเด้ มันแซ่บไหม มันแท้เอาแช่เย็นไว้ ปั้นเรา ข้ามคืนไว้แช่ตู้เย็นไว้ เอามากินรสชาติมันเข้ากัน มันกลมกล่อมพอดี มันบ่ฉิวแห้ง คันปั้นสดๆเราเอามากินมันถือกินดิบ กินบักฮุงดิบแห้ง มันอยากฉิวจักหน่อย เฮ็ดให้มันแซ่บ เก้าสิกินยาสิบสิกินยาก็ให้กินแซ่บๆแน่เนาะ แล้ว ซูนก็ไปขมปานหยังเลยบ่มื่นหูมื่นตาโอ้ยเขาเบียร์กันเขาก็บ่เฮ็ดคักปานนี้ว่า <laughs> ทั้งเขากินนั่น ฟ้าทะลายโจรจังซี่ล่ะ มันขมแห้งเนาะ แต่เขาเบียร์กันเขาก็บ่เฮ็ดขมขื่นปานนี้เด้อว่าซั่น จะว่ากินยาก็ให้กินแซ่บๆแน่ว่าซั่น นี่ละมื้อออกพรรษา เฮาก็แต่งเครื่องกิริยาบูชา มีดอกไม้ของหอม เป็น ประทีป จังเฮาว่าตะเก่าเนี่ยเห็นว่าเฮา คำกล่าวถวาย ทีปะทูปะ ปุปผาวรานินั่นเห็นว่า ประทีปคือเทียนนี่ล่ะ ตามประทีปบูชา ธูปะก็คือธูป คือเครื่องหอม ปุปผาวรานิดอกไม้ สิ่งต่างๆหมู่นี่ล่ะเป็นเครื่องกิริยาบูชาเฮาน้อมนำมา เพื่อบูชาคุณพระพุทธเจ้าเด้ ตอนเฮาน้อมนำมาซื่อๆเฮาบ่ได้คิดอีหยังล่ะว่ามาไหว้พระว่าซั่น นั่นเพิ่นเอิ้นว่าอามิสบูชา แต่ว่าเมื่อเฮาน้อมนำมาแล้ว มาประจงจิตของเฮา สวดเสกพุทธคุณ สรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณใส่ ประจงจิตใจเฮาบ่ให้ฟุ้งซ่านส่งไปอื่น พยายามประคับประคองใจเฮาอยู่หั่น พยายามประคับประคองจิตใจเฮาอยู่นำคำสวดคำเสกอันนี้เอิ้นว่าปฏิบัติบูชา เนี่ย มันก็ได้หมดซุแนวตัว อามิสบูชาก็ได้ ปฏิบัติบูชาก็ได้ ได้หมดทั้งสองอย่าง ซึ่งการบูชาที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ ว่าการปฏิบัติบูชานี่เป็นเลิศเฮาก็ได้เฮ็ดแล้ว ได้ปฏิบัติแล้ว ซึ่งข้อปฏิบัตินี่แหละมันได้บุญหลายกว่ากัน ตั้งแต่เฮาแต่สมัยก่อนนี่ ไปเวียนเทียนกับไปย่างสัวกันนั่นแหละย่างอ้อมเพิ่นพาอ้อมก็อ้อมแล้วเว้ากันไปม่วนไปกุ๊บไปพุ่นแล้วเว้าเรื่องอื่นพุ่นจิตใจบ่ได้อยู่นำ การกระทำของเจ้าของนี่แหละจิตใจบ่ได้อยู่นำคำสรรเสริญ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น่ะบ่เฮาบ่ว่าซ้ำย่างอ้อมวัดที่ศาลาวัดซื่อๆนี่ล่ะ แต่กี้เป็นนักน้อยเห็นอยู่เด้ผู้เฒ่าเพิ่นพาเวียนเทียนหมู่ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นก็เวียนคือกัน เขาไปเล่นบ่าวเล่นสาวเซยพุ่นแล้วไปลงวัดน่ะไปเวียนเทียน เฮาบ่ได้ฮู้จักซ้ำดอกว่าเฮ็ดหยังเพื่อประโยชน์อีหยัง เนี่ย แต่เก่าเพิ่นเฮ็ดฮ้านล่ะเพิ่นเอาต้นกล้วยสาน เป็นตาเป็นตาเป็นตาไม้ไผ่มาสาน วาง ธูปวางเทียนวางประทีป ส่วนใหญ่แต่ก่อนแตะโบราณ ฝนมันสิตกค่ำหางประทีปว่าซั่นมื้อจังซี่มื้อออกพรรษาจังซี่ก่อนสิแจ้งมาฝนก็ตกล้างหางประทีปว่าซั่น ซุมื้อนี้จักอยู่ไสบุ ฝนก็ได้ มานำพายุซื่อๆมันบ่มีพายุก็บ่มีฝน เนี่ย นี่แหละเฮาได้เฮ็ด บูชามาแล้วตลอดพรรษาพุ่นว่ามันธรรมดา การปฏิบัติคือการไหว้พระ การสวดมนต์การฟังเทศน์ฟังธรรมการมาถือบวชเนกขัมมะ เฮาเฮ็ดมาตลอดตั้งแต่มื้อเข้าพรรษา มาจนเท่าปานนี้ล่ะ3 เดือนเต็ม แล้วก็เฮาก็สิเฮ็ดไปจนว่าฮอด มื้อบุญกฐินเฮา มื้อบุญกฐินเป็นมื้อสุดท้าย คือวันที่13พฤศจิกายนเนี่ย ทอดกฐินแล้วยามมื้อแลง เฮาก็สิมีสวดมนต์ สอดแจ้งแล้วก็ดับเทียนชัยยามมื้อเช้าวันที่14 6 โมงเช้าเฮาก็ดับเทียนชัยเป็นอันเสร็จพิธี พูดแล้วต่อไปก็สิแม่นปีใหม่ ปีใหม่ก็สวดบ่ต้องได้ประกาศเอิ้นกันเด้อฮอดปีใหม่พากันมาโลด บ่ต้องประกาศเอิ้นกัน ปีใหม่แล้วก็วันมาฆบูชา แล้วก็วันวิสาขบูชาวันสำคัญจังซั่นเฮาปฏิบัติบูชาโดยการสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งสมาธิภาวนา บูชาเนี่ยห้องวัดเฮาเฮ็ดอยู่ประจำ เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหัวใจ เป็นสิ่งสำคัญ เป็นหลัก ให้คณะศรัทธาญาติโยมได้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติ นำ นี่แหละ เป็นสิ่งสำคัญ ประกาศบอกไปตั้งแต่พี่ละ ให้เป็นงานประจำของเฮาฮู้จักเลยนะ ฮอดวันสำคัญคือ วันปีใหม่ก็ดี วันมาฆบูชาก็ดี วันอาสาฬหบูชาก็ดี วันวิสาขบูชาก็ดีเนี่ยเฮาเฮ็ด สวดสอดแจ้ง บ่ได้บอกก็มาโลดจังได๋ก็พระเฮ็ดอยู่แล้วนะ อยู่วัดเฮานี่เฮ็ดอยู่แล้ว มาพากันมาเฮ็ดเอา ซึ่งสิ่งเหล่านี้น่ะเป็นสิ่งที่เฮาต้องขนขวาย การประกอบกระทำบำเพ็ญเนี่ยเฮาต้องขนขวายเอาเอง ลูกเฮ็ดให้บ่ได้หลานเฮ็ดให้บ่ได้ เนี่ย เฮาต้องเป็นผู้ประกอบกระทำของเฮา ขึ้นมาเอง จังสิได้ เป็นสิ่งสำคัญ ก็น่าภูมิใจน่ะหลายอยู่เด้ พี่น้อง พากันมา เวียนเทียนพาลูกพาหลานมาหัดเข้าวัดเข้าว่าเด็กน้อยมันผู้เฒ่าบ้านใกล้เฮานี่ว่า โอ้ก็น่าสิเฮ็ดไปเรื่อยๆโลดเนาะว่าซั่นบ่ต้องเซาว่าซั่นว่า กฐินแล้วก็เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆว่าซั่นผู้เฒ่าเพิ่นยังมันอยู่เด้ ก็สิคิดฮอดวัดหลายว่าซั่น คันบ่ได้เฮ็ดก็สิคิดฮอดวัดหลายว่าซั่น มันเคยล่ะเด้จิตใจมันเคย ได้สงบ มาได้ยินได้ฟัง ธรรมะจังซี่ล่ะ มันเคยได้เสวย บุญเสวยกุศลหมู่นี้แล้วอันช่วงใดมันขาดไปมันก็สิหิวแล้วใจเฮา แต่ว่าหิวก็เฮ็ดอยู่เฮียน หลังจากบุญกฐินเฮาแล้ว ก็ต้องเฮ็ดเอา ขนขวายเอาแต่ว่าอยู่นี่น่ะ บ่ได้เลือกเด้ ในพรรษานอกพรรษาพระเจ้าพระสงฆ์มีการทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาอยู่ซุมื้อ บ่ได้ว่าแต่วันพระ ซุมื้อซุมื้อ บ่ได้เลือกในพรรษาพร้อม เพราะว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นการ ปฏิบัติธรรมนะ คือกันกับ กินข้าวนี่แหละ กินข้าวน่ะเป็นอาหารของกายก็จำเป็นต้องกินซุมื้อ บ่ได้แม่นกินแต่ในพรรษาเด้กินหมดปีหมดชาติ การกินข้าว การปฏิบัติธรรมก็คือกันเป็นอาหารของใจ ใจก็ต้องได้เสวยอาหารคือธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ ได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเอิ้นว่าให้อาหารใจ ก็ต้องได้ให้ซุมื้อซุมื้อไปเรื่อยๆ ให้ซุมื้อ ให้อาหารไปซุมื้อซุมื้อ นี่แหละคันใจมีธรรมะ เป็นอาหารหล่อเลี้ยงใจนั้นก็มีความสุข ใจมีทาน ใจมีศีลใจมีภาวนาเป็นอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจก็มีความสุข คันใจมีตั้งแต่แนวอื่น เครื่องเล่นอย่างอื่นๆเป็นอาหารแต่หาความสุขบ่ได้แล้ว มันเลยบอกว่าเนกขัมมะสุข นี่แหละ จังเฮามาจังซี่เอิ้นว่าเฮาได้ความสงบเด้เฮามาบวชเนกขัมมะบารมี เอิ้นว่าเนกขัมมะสุข เฮาก็มีความสุขนะบ่ประกอบด้วยอามิส บ่ว่าคัน ปกติแล้ว คนเฮามีความสุขเพราะว่ามีเงิน มีเงิน ประกอบการงานบ่เป็นโทษ บริโภคใส่สอยทรัพย์นี่แหละ ความสุขของฆราวาสมันบ่หลายมีเท่าน้อยคอรออยู่ มีเงินมีทองจึงมีความสุข บริโภคใส่สอยเงินทองของเขาเหล่านั้นมีความสุขนี่แหละ ความสุขของฆราวาส บ่คือเนกขัมมะสุขเนกขัมมะสุขเงินคำกำแก้วบ่หลายดอกบ่มีธรรมดาอยู่แต่ว่าความสุขทั้งนั้นจิตใจมันได้ เนี่ยเป็นสำคัญ มื้อนี้ เป็นมื้อ สุดท้ายของพรรษา หมู่ที่จุดเทียน หอบหัวคาเคียงเพื่อบูชาคุณพระพุทธเจ้าก็เตรียมมาละเตรียมพิธีการเตรียมแต่งขันห้าขันแปดใส่น้ำเขียนวันเดือนปีเกิดเจ้าของใส่เพิงใส่เทียนไว้น้ำ จูดบูชา เนี่ย ตั้งจิตตั้งใจบูชา ของบ่ดีบ่งาม อันนี้อยู่ในตนในตัวนั่นก็ให้อนุโมทนาเอาบุญบอกเขานำสอนเขานำ ของบ่ดีบ่งามบอกสอนเขา พาอยู่วัดอยู่ว่าบำเพ็ญ ทานศีลภาวนามาตลอดพรรษาแล้วบัดนี้ก็ไปซะ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้มาอยู่นำลูกนำหลาน ให้ไป บ่ให้มาห่วงบัดนี้ ผีหลอกก็บ่แม่นว่าบ่ดีเด้ ผีหลอกก็ดี คันบ่มีผีหลอกคนก็บ่ใครเข้าวัด นี่แหละก็บ่แม่นว่าบ่ดี บางพวกผีหลอกพาเข้าวัดพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮานั่นซุ่มตายไปแล้วก็เจ้าบ่มีบุญบ่มีกุศล ก็มาอยู่มาอาศัยในตนในโตในห้างในคิงลูกหลานแต่ละ ไปหาหมอหาหวานหายาก็บ่ถูก ก็ได้มาวัด พอมาวัดน่ะพาลูกหลานพามาวัดแต่ละก็ มาได้ให้ทานบ้างรักษาศีลภาวนาฟังพระเทศน์ไหว้พระสวดมนต์จิตใจก็ค่อยเปลี่ยนไปนำ ค่อยดีค่อยงามไปนำเนี่ยเห็นบ่ ผีหลอก เมื่อจิตใจดีงามได้บุญได้กุศลแล้วก็ไปบาดเนี่ย ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ไป ลูกหลานพาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน <coughs> อันจังซี่นั่น ผู้ลางคนน่ะลูกหลานก็เขาก็บ่ได้อยากเข้าวัดคันบ่ป่วยผีบ่ไล่บ่กวนเขาก็บ่มาอันนี้ผีพาเข้าวัด บางคนก็พาผีเข้าวัดบางคนก็ผีพาเข้าวัด ตั้งแต่เฮามาหลายๆนี่แหละ ก็ดีเบิดละ ผีพามาก็ดีเฮาพาผีมาก็ดี เป็นบุญเป็นกุศลเฮาก็ได้ปฏิบัติธรรม เฮาก็ได้ไหว้พระสวดมนต์รู้จักฮีตจักคองพระพุทธศาสนา เพิ่นพาให้ทานเพิ่นพารักษาศีลเพิ่นพาภาวนา รู้จักฮีตจักคองจังซี่ล่ะเอาบัดนี้เริ่มพิธีซะ